สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ วงในเฉลยอีก ไม่โสด วงในเฉลยเอง แอฟ ทักษอร ไม่โสดแล้ว ก่อนโผล่มีสัญลักษณ์ใบ้ เรียกได้ว่าตั้งแต่แอฟ ทักษอร พักสุขเจริญนั้นได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้ง หลังเลิกกับอดีตสามี สงกรานต์เตชะณรงค์และต้องทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ ต้องบอกเลยว่าแอฟ ทักษอร เนื้อหอมสุดๆ มีหนุ่มเล็ก หนุ่มใหญ่ แวะมาขายขนมจีบกันเพียบ แถมงานก็ยังเข้ามาเพียบ แถมก่อนหน้านี้ทางด้านแอฟ ทักษอรหลุดปากบอกเอง ไม่โสดแล้ว โดยได้ออกมาโพสต์รูปภาพ หลังได้ไปร่วมงานเปิดตัวรถหรูปอร์เช่ โดยทางด้านแอฟ ทักษอรได้นั่งอยู่ที่คนขับ และเพื่อนอีกรายได้นั่งที่เบาะคนนั่งข้างๆ ซึ่งก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ตายแล้ว ซิ่งด้วย โสดด้วยเหรอคะเนี่ย ซึ่งทางด้านแอฟ ทักษอรก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า คนนั่งนะ ไม่ใช่คนขับ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแซวกันเพียบ ว่าแบบนี้คนขับไม่โสดแล้วใช่ไหม ทำเอาทางด้านแอฟ ทักษอรบอกเตรียมลางานเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งอ่านข่าวตัวเอง ล่าสุดทางด้านวงในแฉเอง แอฟ ทักษอรไม่โสดแล้ว โดยทางด้านอินสตาแกรมโพลิพัทจัดให้ได้ออกมาโพสต์คลิปของแอฟ ทักษอรกับชมพู่อารยา พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า แม่แอฟไม่โสดแล้ว ก็ Open Body เถอะ เพื่อนรอวีดอยู่ แฮชแท็ก สามแซบ แอด แอฟ ทักษอร แอด ชมอีทมาสเตอร์เรียวเกิล ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ